ครับผมมาทำคลิป ถ่ายองุ่น ปลูกไว้หน้าบ้านครับ ที่ปลูกไว้ ประมาณสามต้นครับตอนนี้ออกแล้วครับออกดอก ช่อดอกแล้วครับออกดีมากเลยครับ ออก ได้นับได้ประมาณ ห้าสิบช่อครับนี่ครับเบิ่งครับ นี่ช่องามๆครับ ครับเบิ่งครับช่องามๆทั้งนั้นเลย ครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ปลูกได้บ่ทันได้ถึงปีดีครับประมาณที่ยี่สิบหกนี่ครับได้ปีหนึ่งพอดีครับ เบิ่งครับเพื่อนๆที่ ที่ปลูกองุ่นครับบ่ได้ปลูกยากครับ ครับนี่ครับ ช่อมีแต่ช่องามๆครับ ช่องามๆช่อใหญ่ๆครับ เบิ่งครับ นี่ช่อนี้ก็เอางามครับ นับได้ทั้งหมดแปดสิบช่อครับ ต้นเดียวครับ พิกัดปลูกอยู่ครับอยู่ที่ ร้อยเอ็ดครับ ตำบลราชธานีครับ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่แหละครับ เบิ่งครับปลูกบ่ได้ยากครับ บ่ได้ฉีดยาครับนี่ก็กำลังงามเลย ผมเลยลงมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่สนใจอยากปลูกครับเบิ่งครับปลูกได้ครับภาคอีสานของเรา จังหวัดร้อยเอ็ดครับปลูก อยู่ร้อยเอ็ดอำเภอธวัชบุรีครับ ตำบลราชธานีครับ เบิ่งแล้วอย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับเด้อ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ อ่าผมสิถ่ายนี่รอบนึงแล้วจากนั้น ยาม เป็นช่อพวงอะครับผมสิถ่ายทำคลิปมาให้ชมอีกครับ ว่ามันจะใหญ่ได้ดีส่ำใดครับผม สำหรับมื้อนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะผม อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ